อันนี้วิ่งในน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ Gator Lake เนี่ย จะใส่กับไอ้ตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมอ่ะไอ้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ปืนรีวอลเวอร์เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาไปด้วย อันนี้ Iron Sharpshooter จะทำให้ยิง ได้ต่อเนื่องขึ้น แบบจับเล็งนะครับ จับแล้วเล็งได้ง่ายขึ้นนิดนึง คือถ้าหากว่าเราเล็งแบบใช้ศูนย์เล็งเนี่ย ตอนยิงครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ปืนประเภท bolt action อ่ะผู้ปืนไรเฟิลประเภทเนี้ย มันจะต้องเอาออกจากตัวศูนย์เล็งอ่ะ แล้วเราต้องขึ้นลำอีกรอบ แล้วค่อยกลับมาศูนย์เล็งอ่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะช้ามากครับ เพราะฉะนั้นผมเอาอันนี้ไป แล้วก็เอาอะไรดีวะ ไม่มีแล้วนะ จริงด้วยนี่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  ไม่ดีกว่า ผม ขอไม่เอาแล้วกัน เฮ้ย หรือว่าเราจะเอาตัวละครอื่นไปแทนดี เอาตัวละครอื่นบ้าง เอาตัวไหนไปดี ตัวนี้เนี่ยเป็นยุคป่าเลย แต่ไม่อ่ะ อันนี้แล้วกัน ผมขอเอาเป็น ไอตัวนี้ยังไม่มี skill พอควรอ่ะ เดี๋ยว Bone Doctor เอานี่ไปดีไหม ขนาดปืน ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาปืนไหนไปดีอ่ะ เดี๋ยวนี้เลือดตั้ง5เลือดใหญ่ๆเนี่ยอยู่ด้านหลังได้เลย เอาละ เอา หรือว่าจะเป็น Sheriff Hardin ผมลืมเอาไอ้นี่เข้าไปเลย แล้วก็เราควรจะเอาไอ้นี้ไป ดีไหม Holded Rifle อันนี้เป็น Level Action เพลงโคตรน่ากลัวชิบหาย นี่ ปืน Revolver อันนี้เจอแล้ว ผมจะไม่ถือเป็นกระบอกคู่ไปเพราะตัวละครตัวนี้มันใช้ skill แบบ ยิงสับไกลนะครับ เอาปืนอะไรไปดีวะปืนยาวก็ไม่ค่อยมีด้วย ผมไปดูใน store ของ Legendary แป๊บนึงนะ มันน่าจะมี skin หรือปืนอะไรสักอย่างนึงที่ผมบันทึกไว้ได้บ้างหรือ unlock มาแล้ว อันนี้ buy ได้แล้ว หรือว่าจะ ซื้อไปเลยแล้วกัน เอ้ย อ๋อ ยังไม่ได้ unlock งั้นกูก็เอานี้ไปแทนแล้วก่อนแล้วกันนะ เอา The Bone Doctor ไปบ้างดีกว่า ไม่ใช่กระบอกนี้กระบอกนี้ต่างหาก ใส่ผิดครับ แล้วก็ปืนอะไรไปดี เฮียลำบากลำบนจริงๆเว้ยเฮ้ย เอาเว้ย ผมขอดูในบลัดบาวแป๊บหนึ่งนะบลัดบาวกูมีอันไหนกูซื้อได้บ้างวะเนี่ย นี่ไงอันนี้ซื้อได้แล้ว แต่อันนี้ยังซื้อไม่ได้ งั้นก็ผมขอซื้ออันนี้มาเลยแล้วกันนะ เขียนเคคาเวล conversion uppercut คาไมไซมูน คาไมไซมูนซื้อมาเลย หมดตูด หาใหม่ได้เลยจังหวะเนี้ย ซื้อเพิ่มครับ แล้วก็ ใส่ อันนี้ใส่เข้าไปเอา choke bomb ไป แล้วก็ trip mine แล้วก็ อะไรดี Heavy Knife ไม่เอาแล้วกัน Duster เอาเป็น med kit ไป แล้วก็นี่ แล้วก็ไดนาไมต์ครับ ผมชอบระเบิดไดนาไมต์มากเลยนะ มันเป็นระเบิดที่แรงมาก โดยเฉพาะไอ้ลูก bundle อ่ะโห เนี่ยดู damage ครับ 3,000 ไอ้นี่100เดียว เอาแบบ bundle ไปแล้วกัน เอาไป2อันเลย เอาประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ ขอโลภเกินไป ตังค์มันก็ไม่ค่อยพอด้วยไอ้เหี้ยกูจะซื้อเพิ่มนะ หาเพื่อน เอา เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่แหละกูเข้าเลย เจ็ดเคมี Plague Doctor ด้วยไอ้นี่ โอเค ตัวนี้ hunter ธรรมดา ไม่มี skill เอาเย็ดเคอันนี้เป็น โอเค Rebel 1886ครับ เป็นแบบติดดาบปลายปืน ติดดาบตรงบริเวณพานท้ายปืนโอเค ผมจะขอตัดคลิปก่อนนะ เพราะว่ามันจะยาวมากตอนเวลาโหลดนะมาแล้วครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ มันเป็นบั๊กหรือยังไงวะ ผมมักจะเป็นอย่างนี้เสมอเลยอะเอาปืนขึ้นมาคือมันเล็งให้เลยอะ แถมไอ้บั๊กตรงนี้นี่ก็แก้ไม่ได้ด้วยนะ เอาเถอะไม่ต้องสนใจอะ บั๊กอะไรก็ช่างมันครับคุณผู้ชม ใครสงสัยกับการเล่นเกมนี้ก็มาถามผมได้เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลาเล่นมาถึง3 ปีเต็มเลย เฮ้ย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  ใคร มีศัตรูอยู่เหรอ เชี่ย อะไรวะไม่ยังไม่ทำอะไรแม่งเจอศัตรูแล้ว เฮ้ย เข้าไปก่อนดีไหม เฮ้ยศัตรูอยู่ตรงนี้เว้ย แต่มีคนเกิดใกล้ๆกันครับ ค่อยๆเดินดีกว่าเฮีย ชิบหายแล้ว เวรแล้ว นี่ไงเอ้ยเวรแล้วเอ้ย เปลี่ยนแผนบุกเลย ขึ้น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  ใครเบลเตอร์เหรอ อึ๊บ โอ้ยโอ้ย แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย ใครปาระเบิดเข้ามาวะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย ไอ้ตายเวน เชี่ยมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ในนั้นแน่เลย เราควรจะปาเข้าไป เฮ้ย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  ใคร ฮะ โอเคมันกำลังยิงกันเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่ไงไอ้เวนนี่เฮ้ยกูจะตาย เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยิงได้นัดเดียวเองอะ ช่วยกูด้วยเพื่อน อย่าให้มันเผากูก็พอ เฮียแม่งมีคนเข้ามาตรงเนี้ย ที่จริงผมน่าจะวิ่งหลบนะแต่ทำไงได้อะ หลบแล้วก็ฮิวไปก่อนอะ เอ้ยเฮ้ย ช่วยกูก่อนเพื่อน โอ้ย รอยนะ นี่ไงโดน โดนรอบหนึ่ง อีกหนึ่งรอบโอ้ยไม่ทัน ชิบหายอ้าวตายตัวหนึ่งแล้ว ระเบิดอ้าว ระวังโอ้โหเกือบไปแล้ว เอาละมันอยู่ด้านข้าง มันอยู่ด้านข้าง เอา เอาละไอ้เฮียเสียงวัทลิ ผมจำเสียงปืนได้อะ เฮียต้องระวังมากเลย มึงอย่าเผากูแล้วกันนะไอเวนเฮ้ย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 ใครดาว นี่นั่นแหละเออดาวตัวหนึ่งเลยครับจังหวะนี้ ใครเข้ามา ใครเข้ามา นี่ไงยัดแค่ นั่นแหละเพื่อนดีมากเพื่อนเก่งมาก ไปเช็คศพ
Yep, I kill one.
Help me.
Okay, check.
Help. Help me please. Thank goodness. I thought we're dead right now. I thought we're gonna die right now. ผมอยากจะพูดภาษาอังกฤษคำนี้ออกไปมากเลยนะ Thank goodness. Bro. Oh, thank goodness. I thought we're gonna die right now.
Nope. You are just fine. Go, let's do.
Kill this bastard. Kill this bastard. Watch my back for a second, dude. เฮียแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เฮียมันขโมยปืนกูไป ปืนกู ไอ้พวกเวรมึงเอาปืนลูกโม่กูไปไหน เฮ้ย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 เฮียไม่มาตรงหน้ากู ยิง ยิงเออยิง เอาดิ เอาละเวียนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยัด ใครมาใครมา โอ้ยเฮียใครยิงกู เฮียยังมีคนเหลืออยู่ ต้องรีบคิวแล้วเฮีย โอ้โหปืนกูไปหมดเลย ไอ้ห่าลาก ไหน นี่ไง ปืนกูเอาปืนกูคืนมาเลย
There's a pickup here.
Thank you. โหลดเลยครับจังหวะนี้ Keep burning อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีไหมเสียงมาแล้ว ไหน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  ไอ้เหี้ยทำไมเป้ากูมันเพี้ยนวะ นี่ไงยิงไปก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเอ้ย ยิงโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ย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  ยิงไม่ได้กูบาดเจ็บอยู่ ยิงไม่ได้กูบาดเจ็บอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน จะได้เล็งให้โดน เวละ มันเล็งมาจากฝั่งไหน เอาละเอาละนั่นนั่นนั่นมันมาข้างล่าง ไอ้เหี้ยปืนลูกปืนอะไรพวกโอ้ยเฮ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 ้ย ใครเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาไอ้เวน มันเข้ามาเลยเข้ามาเลย ใคร สัตว์ระเบิดอีก เมื่อกี้อย่างน้อยผมก็ยิงโดนมันไปรอบนึงอะนะ เอาละ ไม่ฝากเข้ามาเฮียไม่ฝากเข้ามาเรื่อยๆเลย กูจะปาลมออกไปยังไงวะเนี่ยนะ ปาไปก็ไม่ได้ด้วยอีก เฮ้ยหลบก่อน อุ้ย ได้มึงอยากปาใช่ไหมมึงเข้ามา เออ เอาควันพรางตัวไว้ ไอ้ไง เอ้ยเวนตายซะนี่ เออ ตายไปตัวหนึ่งนะ Too close for comfort.
Have any message?
Be careful there. I got some trap on over there. โอ้เกือบไปเกือบ
Clear.
เชียไม่เกือบได้ว่าจะตายจริงๆแล้ว เฮ้ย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 เดี๋ยวแมงมุมมึงมายืนอะไรตรงนั้นเออ อ้าวยิงไม่โดนอีก ยิงให้มันโดนสิเว้ย กูแม่งยิงกากมาก Up here. I found some one medkit. I found one medkit. Found one medkit. เมื่อกี้นี้ผมฟันว่าวอ่ะเกือบยิงไม่โดนแล้วนะเนี่ย และปืนรีวอลเวอร์และปืนไรเฟิลกูเป็นอะไรวะเนี่ย เอาอะไรของมึงเนี่ย ไหนวะ ไหน มันโผล่หัวออกมา เอ้ยเชี่ยไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออด่าเอา เอ้ย เอาแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้ ในนี้มี ตะเกียงโอเคเอาไปเผาศพมันก่อน ก่อนที่เพื่อนมันจะกลับมา ถ้าเพื่อนมันกลับมาแล้วงานยุ่งแน่ นี่ไง เผาซะ เอาดิ ไม่มีอีกไหมวะเนี่ย แล้วทำไมเป้ากูพาจังวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ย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 ใครยิง อ้า กูโดนใครยิงวะเนี่ย What ไหน เฮียฆ่ามันก่อนเพื่อน ฆ่าบอสก่อนแล้วชุบกูก็ได้ เฮียไม่อยู่ไหนของมันวะนั่นน่ะ ระวังนะมันอยู่ด้านหลัง
Did someone just kill him?
Don't revive me. I'm not sure.
I got a button. Wait,
นี่ฟันมันเลยนั่นแหละอีกนิดเดียว ดีนะเผาศพเพื่อนมันไปนิดนึงแล้ว อย่างน้อยอะ แต่ประเด็นคือใครก็ได้ช่วยกูที อย่าพึ่งอย่าพึ่งเร็ว อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อ้าว เอ้ย เฮ้ยเลือดผมกลับมาปกติแฮะ แต่ต้องระวังอ่ะ มันจะมีใครสักคนหนึ่งยิงเข้าใส่ผมอ่ะ ว่าแต่ใครมันเป็นคนยิงวะ เออ ตีเอาไว้แบบนั้นน่ะดีแล้ว ระวังนะระวังนะ โคตรซวยเลยเว้ย ชุบเร็วชุบเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ยิงมาจากทางนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น อีกนิดนึงอีกนิดนึง ระวังระวังระวัง เฮียโคตรลุ้นใช่ไหม เฮียลุ้นจนเลือดเหนียวเลย อย่านะ ฝั่งไหนไม่รู้ล่ะ แต่กูเผาศพเพื่อนมึงจนครบแล้วไอ้เวร มันน่าจะรู้ว่าไอ้นี่มาเข้ามาแล้ว อีกคนหนึ่งอยู่ไหน อีกคนหนึ่งมาทำอะไรอยู่ อีกโอเคคนหนึ่งกำลังเฝ้าด้านบน ต้องระวังมากเลย
Down again.
เชี่ยประตูแม่งพังหมดแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรเอามากั้นเอาไว้ได้ครับ โอ้โหไอ้นี่ กระสุนมึงโคตรเยอะ uppercut โอ้มันใช้ uppercut คู่ครับ ไม่น่าล่ะทำไมกระสุนมอร์ซินาแกนมันถึงใช้กระสุนได้เพียบเลย เอาละควันหมดทีนี้แหละครับไปเลย นี่นะเบิร์นเรียบร้อยแล้ว ล่อมันไว้ครับล่อมันดู อีกตัวหนึ่งไม่ศพอยู่ไหนวะ เรียบร้อย โอเคมาดูกันสิว่าเพื่อนผมจะสามารถทำได้หรือไม่ ไม่ใช่เพื่อนสิวะ คนร่วมทีม จะไปชุบตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วย ไปเก็บ Dark Side เลยครับ เก็บเลยเก็บเลยเก็บ Dark Side เลย จะได้หยิบเอามาตรวจสอบ เฮียมันอยู่ไกลชิบหาย โอเคอยู่ไกลจากจุดนี้
Pick up the bounty. I see it.
Jesus thanks ไอ้เหี้ยมันอยู่ไกลโคตรๆเลยอย่างนี้จะยิงโดนไหมเนี่ย
Northwest.
โอเค เอ้ย อ๋อ โถตกใจหมด เฮ้ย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  เอ้ย ระวังนะอ๋อไอ้เดือ ไม่ยิงกูอีกแล้วไอ้เวียนี่ ฆ่ามันก่อน ฆ่ามันก่อนเลยดีกว่ามั้งเนี่ย เอาเลย ปล่อยไอ้เวรนี่ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ ช่วยกันยิงคุ้ม ยิงมันยิงมัน เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อ้าวเฮ้ย โถ่เอ้ย ไอ้นี่ damage นี่มันจะฆ่าคนได้ไหมวะเนี่ย มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เอาดิมึงเอาดิมึงโผล่มาเล่นแล้ว โดน มีอีก4 นัด สำรอง แล้วก็ในลำพึงอีก2 นัดน่าจะยิงให้โดนให้ตายได้นะ เอาแล้วเอาแล้ว ลุ้นกันครับว่าเพื่อนผมจะตายหรือว่า มันจะตาย ไอ้เหี้ยยิงว่าวอีกโอ้ย เฮ้ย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  ถ้ายิงให้โดนอกหรือหัวนี่ก็ได้นะ แต่มันยากอ่ะ ขอร้องเถอะอย่าตาย ลุยมาขนาดนี้แล้ว ทำกันมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน เฮ้ยระเบิดระวัง อ๋อระเบิดเพลิงโถยโอ้ย มันล่อมันล่อ เอ้ยเย้ยเกือบไปแล้ว ระวังนะ อ้าวโดน เรียบร้อยครับจังหวัดนี้ นี่เราฆ่ามันไปกี่ศพวะเนี่ย3 ศพ แล้วก็อีก3 ศพ3 ศพ เท่ากับรวมกันก็เท่ากับว่าเป็น9 ศพแล้ว แสดงว่าเราฆ่าไป3 กลุ่มเลย ชุบกูที ชุบกูที
Sorry, dude. I don't look him. First time.
กระสุนไม่เหลือเลยเฮีย Thanks เก็บกระสุนครับเก็บให้เต็มที่เลยแม่งไอ้จังหวะนี้ อ้าว โอเคเอามา กระสุนเต็มแล้วไปกันเถอะครับคุณผู้ ชม
Go to second box.
I'm already full. Okay. Okay, good job. โอเค Lebel เนี่ยต้องจุถึง10นัดน่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องพกกระสุนเยอะเป็นพิเศษน่ะ เฮียปืนกูเขลอะหมดเลยให้ตายเหอะ